เฮ้ยเขาว่าพ่อเจ้าชู้จริงป่ะ
โอ้ก็ต้องมีบ้างนะสมัยก่อนหน้าตาดีด้วย
อยากรู้เนี่ย ขนาดไหนโอ
หน้าตาดีด้วยมีร้านก็หมดร้านอ่ะผมว่า
้
สู้พ่อผมไม่ได้สมัยพ่อผมหนุ่มๆนะบอกให้เชียงรายมี10 ล้านหมด10 ล้านเลยครับโอ้โห ผมยังไม่รู้นะว่าผมมีน้องสาวหรือน้องชายหรือเปล่าตอนนี้ที่เชียงรายเนี่ยตอนนี้
เฮ้ยมันข้องใจไว้
มึงธรรมดามึงธรรมดา
กูเยอะจริง กูธรรมดาไปเลยในตอนนี้
พ่อมึงหมดแค่10
ใช่
ล้านนี่พ่ออูนี่ล้านเดียว
ร้านอะไร
ร้านบะหมี่โนร้านบะหมี่โน
เฮ้ย
พี่ภูมิใจอะไรมากกับร้านบะหมี่เนี่ยพี่ผมถามเลยพี่
จริงๆภูมิใจ
จริงๆ
เอาไว้
เขา
ระหว่างลูกพี่เท่งกับลูกพี่หม่ำเนี่ยพ่อใครเหนือกว่ากันวะอยากรู้มากเลย
โอ้อย่าพูดงั้นเลยครับ
อุ้ยคนนี้เหนือสุดอยู่แล้วเขาอยู่เชียงรายเขาเหนือสุดอยู่แล้ว
เอาแรงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงก็อยู่ใต้เหรอหรือกลางเหรอหรือว่าไงกูก็ไม่รู้ไม่ได้สืบเลยไงโอ้โ
เชียงราย
อันนี้เหนือเขาเหนืออยู่แล้วฮะเขาเหนืออยู่
ห ไม่คือพูดงั้นไม่ได้คือพ่อมึงก็เก่งอีกแบบหนึ่งพ่อกู
มันคนละอย่างกัน
คนละอย่างกันใช่แต่สำหรับกูว่าพ่อกูเก่งกว่า
คนละชั้นเชิงนะคนละชั้นเชิง ไม่แต่หนังพ่อผมอะตอนนี้ได้ทั้งพี่อ้ำทั้งอนันดามาคุณพ่อคุณใครอะแต่ละคนไอคนในบ้านมาเล่นทั้งนั้นเลยอะสายสิญจน์อีก
ใช่สายสิญจน์นี่
ทิปเจอีกแจ้งอีกโอ้ยไม่แต่ของผมนี่ทิศน้อยเป็นคุณเท่งอนันดารัศมี
ทิเจ
เออ
แข
พ่อมึงเก่ง เก่งจริงๆไอ้
ได้อนันดาด้วย
น่ะ
มันลงมาแล้ว